สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จตุพรจี้กกต.ฟันนโยบายหลอกลวง ผู้สมัครขาดคุณสมบัติ อย่าให้ประเทศต้องเผชิญวิบากกรรม ล่าสุดนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคณะหลอมรวมประชาชนกล่าวในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนตอนสุดแต่เวรแต่กรรมตอนหนึ่งโดยเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งชุดปัจจุบันนั้นจะทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งเป็นครั้งสุดท้ายควรจะมีความชัดเจนในเรื่องของนโยบายพรรคการเมืองและคุณสมบัติของผู้สมัครสสเพราะจะเกี่ยวพันกับอนาคตของชาติบ้านเมือง การปล่อยให้ประเทศเผชิญวิบากกรรมในวันข้างหน้ามันไม่มีความเป็นธรรมกับคนไทยและประเทศไทยดังนั้น อะไรที่ถูกต้อง ต้องรีบดำเนินการให้ประชาชนได้รู้ว่านโยบายใดเข้าข่ายหลอกลวงหรือไม่และไม่สามารถทำได้จริงหรือกรณีคุณสมบัติของผู้สมัครถ้าปฏิบัติกับนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้สมัครสสนครนายก พรรคประชาธิปัตย์แบบนี้คนอีก129คนก็ต้องปฏิบัติอย่างเสมอภาคไม่ใช่ปล่อยไปแล้วมาสอยทีหลังเพราะ ทฤษฎีนี้จะเป็นปัญหาเสมอเห็นได้จากการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นที่มาสอบทีหลังจนคนสงสัยว่าปล่อยพวกนี้ไปทำมาหากิน นายจตุพรยังกล่าวอีกว่า มโนธรรมสำนึกของการทำหน้าที่ถ้ามีวัตถุประสงค์ชัดเจนไม่ต้องการให้คนชั่วเหยียบเข้าบันไดบ้านสภา เหยียบบันไดทำเนียบเหยียบหัวประชาชนเหยียบย่ำประเทศชาติกกต.จึงเป็นด่านที่สำคัญมากถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ต้องออกไป อย่ากลัวว่าประเทศจะเสียหายถ้าไม่มีคุณเพราะมีคุณแต่ไม่ทำหาอะไรประเทศก็เสียหายหนักเป็นเวรเป็นกรรมเรามีระยะเวลาไม่ถึง3สัปดาห์แล้วนโยบายที่เป็นปัญหาแต่ปล่อยก่อนสอยทีหลังมันไม่เป็นธรรมกับคนไทยและเข้าข่ายน่าสงสัยถ้าวันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความเห็นว่านโยบายแจกเงินดิจิตอลทำไม่ได้กกต.จะดำเนินคดีหรือจะจัดการอย่างไรและกล้าที่จะลงมือหรือไม่รวมถึงนโยบายอื่นๆด้วยดังนั้นหากเริ่มต้นด้วยการมีความบริสุทธิ์สุจริตยุติธรรมไม่โกง การบริหารประเทศก็ไม่จำเป็นต้องโกงหรือหากินแบบฉับพลัน จึงหวังว่ากกต.ชุดนี้จะทำถูกต้องสักครั้งก่อนจะไปให้คนจดจำได้บ้างว่าเป็นกกต.ที่ปราบปรามการซื้อเสียงอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นอาจจะมีคดีตามหลัง มีติดคุกกันอีกในวันข้างหน้าความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองประวิตร ใต้ม่านควันกระบวนการแห่งประชาธิปไตย ไม่ว่าการเปิดตัวในการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าการเปิดบ้านป่ารอยต่อให้นักข่าวเข้าไปรับรู้ถึงการเคลื่อนไหวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ อาจเกิดจากความจำเป็นเฉพาะหน้าในทางการเมืองเนื่องจากกำลังเข้าสู่โหมดแห่งการเลือกตั้งในเมื่อทั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังไม่มีความพร้อมและสุกงอมเพียงพอที่จะขึ้นเวทีดีเบตประชันวิสัยทัศน์การเปิดห้องทำงานเพื่อสนทนาการเมืองกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงเป็นทางเลือกการปิดบ้านป่ารอยต่อเพื่อสะท้อนวิถีแห่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจึงได้ปรากฏ และยินยอมแม้กระทั่งเดินทางไปยังสถานีโทรทัศน์เพื่อให้สัมภาษณ์สดก็มีความจำเป็นและพลันที่กระบวนการสัมภาษณ์อยู่ในความรับผิดชอบของนักข่าวซึ่งมากด้วยประสบการณ์ระดับสุทธิชัยหยุ่นและระดับสรยุทธสุทัศนจินดาที่คิดว่าจะซ่อนก็ถูกเปิดออกมา เป็นการเปิดออกมาอย่างเต็มใจเป็นการเปิดออกมาอย่างไม่รู้สึกตัวโดยกระบวนการตั้งคำถามอันแยบยลระหว่างบทบาทในการสัมภาษณ์ของสุทธิชัยหยุ่นกับสรยุทธสุทัศนจินดามีรายละเอียดและท่วงท่าทำนองอันแตกต่างกันไปตามความชัดเจน แม้ว่าโดยรากฐานสรยุทธสุทัศนจินดา จะผ่านการฝึกปรือมาจากสำนักของสุทธิชัยหยุ่นก็ตามกระนั้น โดยชั่วโมงบินก็ได้รับการต่อยอดและพัฒนาหากติดตามแต่ละกระบวนท่าอย่างมีการสังเคราะห์ก็จะจับได้ว่าภายในความเป็นกันเองและผ่อนคลายของสรยุทธสุทัศนจินดาก็เผยความเป็นใน ออกมาได้เป็นเปราะและเป็นปล้อง ยิ่งวิธีวิทยาในการตั้งคำถามของสุทธิชัยหยุ่นยิ่งดำเนินไปในลักษณะค่อยๆเปลื้องตัวตนและความพยายามในการซ่อนฝังของอีกฝ่ายออกมาแผ่แบณเบื้องหน้าต้องขอบคุณมุมกล้องต้องขอบคุณความจัดเจนที่ดำรงอยู่ถึงแม้ทั้งสุทธิชัยหยุ่นและสรยุทธไม่สามารถดำเนินรายการเปลื้องตัวตนของพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรได้อย่างทุกแง่ทุกมุมแต่ก็ต้องยอมรับว่าดำเนินไปอย่างหมดจดและงดงามเป็นความสามารถที่ทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปรยออกมาอย่างเต็มใจขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเดินลงไปในพื้นที่ที่ตระเตรียมและจัดเอาไว้ให้ กระบวนท่าแห่งประชาธิปไตยจึงสว่างไสวไพจิตรความคืบหน้าล่าสุดเลขากกต.ชี้เลือกตั้งครั้งนี้เฟคนิวใส่ร้ายกันน้อยลุยสอบนโยบายหาเสียง 24 เมษายน 2566 นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึง ที่มาการจัดทำนโยบายหาเสียงของพรรคการเมืองทั้ง 70 พรรค หลังทุกพรรคส่งครบว่าตามกระบวนการมีกฎหมาย2ฉบับก็คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองกำหนดพรรคแจงนโยบายหาเสียงที่ต้องใช้จ่ายงบประมาณต้องดำเนินการให้ครบเงื่อนไขส่วนจะเข้าข่ายกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งตามมาตรา 73 หรือไม่นั้น จะต้องพิจารณาว่านโยบายนั้นสามารถทำได้หรือไม่หรือเข้าข่ายการปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรแจ้งหรือไม่ นั่นอาจเข้าข่ายการหลอกลวงตามวงเล็บ 5 ของมาตรา 73 ก็ได้ นายแสวงกล่าวว่าในช่วง 20 วันก่อนการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม เริ่มมีคำร้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเข้ามาที่อาจทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมทำให้การเลือกตั้งไม่เรียบร้อยเช่นวันเลือกตั้งอาจมีการทำลายบัตรเลือกตั้ง โดยต้องสืบสวนว่ามาจากฝ่ายไหนซึ่งกกต.ได้ประสานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดูแลกรณีการทำลายบัตรอย่างใกล้ชิดส่วนการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมที่เป็นข่าวไปแล้วกกต.กำลังบริหารสถานการณ์อยู่ กรณีที่เป็นข่าวที่เราได้ตรวจสอบบ้างก็เป็นการสร้างคอนเทนต์สร้างความสับสนต้องดำเนินการว่าเรื่องแบบนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ส่วนกรณีที่ฝ่าฝืนกระทำให้เกิดการเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมสำนักงานกกต.มีมาตรการการร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกกต.และเครือข่ายที่จะทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจนถึง 14 พฤษภาคมนายแสวงกล่าวอีกว่ากกต.มีชุดเคลื่อนที่เร็วของสำนักงานกกต.ชุดเคลื่อนที่เร็วของตำรวจชุดป้องปรามชุดหาข่าวผู้ตรวจการเลือกตั้งและภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเชื่อว่าจะทำให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมั่นใจด้วยมาตรการเช่นนี้จะสามารถบริหารสถานการณ์จัดการเลือกตั้งได้ถึงวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ขอบคุณสื่อโซเชียลมีเดียจากบริษัท LINE TikTok ประเทศไทย Facebook และ Google ที่ร่วมรณรงค์ประชาสัมพันธ์จัดการเลือกตั้งซึ่งตอนนี้พบว่ามีปัญหาเฟคนิวน้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาในกรณีการให้ร้ายพรรคการเมืองและผู้สมัครซึ่งถือว่ายังเป็นไปด้วยดี ความคืบหน้าล่าสุดบิ๊กตู่เผยปมแตกหักรับไม่ได้พลังประชารัฐให้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์ 2 รองจากบิ๊กป้อม 22 เมษายนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรครวมไทยสร้างชาติได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ ข่าวเจาะย่อโลกดำเนินรายการโดยสุทธิชัยหยุ่น ซึ่งตอนหนึ่งได้เปิดเผยถึงเหตุผลที่ไม่อยู่กับพรรคพลังประชารัฐกับพี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณต่อว่ารับไม่ได้จะเสนอชื่อให้ตนนั้นเป็นแคนดิเดตเบอร์ 2 ยืนยันว่าถ้าจะอยู่ต่อนั้นตนก็ต้องเป็นเบอร์ 1 ทั้งนี้บิ๊กตู่ยังเผยด้วยว่าเคยคุยกับบิ๊กป้อมแล้วว่าจะไปกันยังไงต่อพี่ใหญ่บอกให้ทำต่อไปโดยให้ตนนั้นอยู่พลังประชารัฐต่อแต่เพราะความเป็น คนประนีประนอมของพลเอกประวิตรที่เป็นคนใจดีกับคำว่าเอาหน้าเอาหน้านี่แหละ ที่ทำยากตอบแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวจะมีปัญหา ในเมื่อพี่ป้อมก็พร้อมเป็นแล้ว ถ้าอยู่ต่อก็ต้องไปแข่งกับท่านแล้วจะอยู่ทำไมจึงเป็นเหตุที่ต้องแยกตัวออกมา พลเอกประยุทธ์ยังบอกอีกว่าตนจึงบอกกับพลเอกประวิตรด้วยว่าถ้าพี่ได้พี่ก็ต้องเป็นแต่ถ้าจะให้ผมน่ะยังอยู่ตรงนั้นผมก็ต้องเป็นแคนดิเดตเบอร์ 1อยู่ดีซึ่งหลายคนในพรรคก็เสนอให้ตนนั้นเป็นเบอร์ 2ถามว่า มันได้ไหมล่ะในความรู้สึกน่ะไม่น่าได้นะก็รับไม่ได้หรอกตรงนี้น่ะซึ่งตนนั้นก็ไม่รู้ว่าพรรคเขาคุยกันยังไงแต่ฟังแล้วไม่ค่อยสบายใจขณะที่ตอนธรรมนัสบอกล้มนายกตนก็ถามพลเอกประวิตรเขาก็บอกว่าไม่มีตนก็เชื่อพี่คิดว่าน่าจะห้ามแต่ห้ามไม่อยู่ พลเอกประยุทธ์ยังเผยอีกว่าด้าน ปอป๊อกบิ๊กป๊อกน่ะไม่ไปต่อแต่พร้อมสนับสนุนตน อย่างไรก็ตามบิ๊กตู่บอกด้วยว่า เมื่อก่อนน่ะตนทำงานบริหารอย่างเดียวบิ๊กป้อมทำงานการเมืองแต่ตอนนี้น่ะถึงเวลาแล้วที่ตนนั้นจะทำทั้งสองอย่างจะทำงานการเมืองเองเพราะเมื่อก่อนน่ะไม่มีลูกน้องทางการเมืองแต่ตอนนี้น่ะได้คุยกับนักการเมืองใหม่ๆที่มีความคิดดีๆก็เลยคิดว่าควรจะทำเอง